มาเลย ขึ้นมาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่องจันทร์นวลสาวเชียงตุงอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็มาพร้อมกับน้องหลาวพองอีกแล้วนะคะ เราสองคนจะไป
เก็บปูจ้า
จะไปเก็บปูที่นานะคะ ว่าจะสนุกแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นที่นา ก็จะทำเป็นประตูปิดไว้นะคะ ไปทางไหน ไปทางไหนดี
ไปนี่ได้ค่ะ
ฮะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน แดดก็ไม่ออกนะคะ ฝนก็กำลังจะตกนะคะทุกคน สู้เยอะหน่อย มาเลย ตามมาเลย
ชัวร์
อันนี้ต้น โอ้
ชอบ หมากก้อมออกนี่แล้ว
ก้อมอ่ะ ค่ะ ต้นหมากเม่า นี่เราเอาไปตำกินก็ได้นะคะทุกคน
กินแล้วชื่นใจ
มันก็จะคล้ายๆ มะยมนะคะ เดี๋ยว อันเรื่องแรงมันยกขึ้นสูงไอ้เนาะ ถ่ายเตรียมมาเนี่ยนะ ถ่ายหน้า
เปรี้ยวๆ
ถ่ายหน้า ถ่ายตา
หันอยู่เสีย
หันมา บิ๊กหน่อยเจ้า
ตอนนี้เป็นตอนมันเชียงอะ เดี๋ยวบ่าเขาไปเอามา
ไม่เอาอะ นะคะ นี่กินได้นะคะทุกคน นี่
นี่ไง
เขาเรียกว่าต้น ภาษาไทยใหญ่เขาก็จะเรียกว่าหมากก้อม หมากก้อมนะคะ
นี่ไง
ทุกคน ก็เป็นผลไม้ป่านะคะ ต้นมันก็สูงเนาะ ไปเอาไม่ได้
กินแล้วก้นน้ำๆ อะ ตอนนั้น
ไปเลย ถ่ายน้องหลาวพองเลย တွၼ်ႈဝႆႉႁႂ်ႈမၼ်းႁႂ်ႈမၼ်းယႃႇၸမ် ไม่มี မၼ်းသုၵ်းယဝ်ႉ။ တူၵ်းပူမၼ်း ဝႄႈ မၼ်းပႆၼိူဝ်ပုၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းယႂ်ႇမႃးယူႇတၢင်းၼိူဝ်ၼေႃႈ။
ၼႆႉ ၼႆႉ လႆလူင်းမႃးၼႆႉတူင်ႇ ဢဝ် ဢဝ် ယိပ်းတူဝ်လႃႇ လႆႈလႄႈ ဢဝ် ဢဝ် ဢဝ်
ဢဝ် ဢဝ်
ได้แล้วนะคะทุกคน
ပေႃးပဵၼ်သၢႆးယူႇလီမႃး။
โอ๊ย เอา เป็นตามใหม่เนาะ ได้ไหม ได้เยอะไหม นี่เจออีกแล้วนะคะทุกคน
ถ่ายทีนี้อีกปูเนี่ย
ขึ้นไปก่อนเลยเนาะ หอยก็มีเนาะ
โอ้ หอย
เยอะ แม่น
มีแต่รูปูนะคะทุกคน นี่ก็ใช่ โอ้ น้ำมันขุ่นเนี่ย แล้ว
ၼႆႉၼေႃႈၼႆႉ တူဝ်လူင်လႆႈ ဝႃႈ ၼႆႉ ၼႆႉ ၼေႃႈ ပိူၼ်ႈထၢင်ႇမၼ်း မၼ်းလႆႈ။
โอ้
นี่ออกมาแล้ว
ตัวใหญ่มาก ถ่ายนี่เหรอ ถ่ายนี่เหรอ
ถ่ายเละ
ไถหน้า ไถ นี่ ได้เยอะมาก เดี๋ยวพี่ถ่ายโห เดี๋ยวเหรอ ถ่ายปะ กินเอาเหรอ
ปลาหมด อยู่ไกลป้านะ ตัวใหญ่อะ กูว่าแล้ว
เจ้าก็ถ่ายมึง
เยอะเกิน ทีนี้มันเยอะเกิน โอเค ตามนี้เสร็จ
อ้าว นี่ไง กินใส่ อ๋อ
นี่ แจกเลยค่ะ
เอาทั้งตัวก็เอาทั้งเอา ตัวลูก โอ้ มันอยู่ลึกเนี่ย
มันต้องเอาดอก นี่ที่เครื่องโค้เนี่ย โอ๊ย อะไรเนี่ย ตัวเล็กเกิน
อะไรที่ไหนมา
กินนี้แล้วป้อมหมดใจอ่ะ โน่นนี่เนาะ
เอ๊ะ
นู่น เต้นติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก เนาะ เนาะ มันตัวน้อย เป็นห้าเล็กๆ
เมื่อกันเนื้อนะเมื่อ
ပိၵ်ႉၼေႃႈ။
เจอแล้วนะคะ
ตัวใหญ่ นี่ไง นั่นไง ดู มันน้ำผุดแล้ว
เอากัน เอากัน อีกตัวแล้ว
มีตัวมัน กันตอกอันนี้
เจออีกแล้ว โอ้ ได้เยอะเลยนะคะทุกคน โอ้ ไหนดูสิ น้องหลาวเขาก็ได้เยอะเลยนะคะ เฮ้ย เก็บตามน้ำ <coughs> โอ้ โน่ โน่ นี่ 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 โน่ โอ้ นี่ นี่เนาะ กำกันนี่แล้ว ทุกคน เดี๋ยวเราเอาหอยทิ้งไปเลยนะคะ มันหนักมากเลย หิว กลัวจะเอากลับบ้านไม่ไหวนะคะ หอยแค่นั้น
นี่จ้ะ
ปู
ปู
เอาหอยทิ้งไปเลย หนักนะคะ หายปะขอนหัว เก็บเลย
เจตัวนี้ ตัวนี้
วันนี้จะกินแต่ปูนะคะ หอยไม่เอาแล้ว
มันเป็นหอยอะ
ล้างน้ำสักหน่อย โอ้ ตกหมด
ตัวใหญ่กันเนี่ย
เอาเลย เอาใส่ในถุง ปิด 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 ไปเลย มา มา ที่ถ่ายมา พี่ถ่ายมัน เอา ไปเลย น้องดาวพอง นำหน้าไปเลยค่ะ เออ เจอแล้ว มันเอียหวานเอ็นกันแน่ ตัวนี้ตายแล้วเนี่ย นู นู นี่ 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 เอากินเกี๊ยวเหรอ อู้ ลันเข้าไปในหูเนี่ย โอ้ กิบหมอนี่ ในหูน่ะ เลย โอ้โห แดดออกมาแล้วนะคะทุกคน ร้อนมากเลยค่ะตอนนี้ ตัวน้อย ตัวน้อย โอ้ ร้อน ร้อน เอาเลย เออ มีเยอะแยะ โอ้ เออ อำจากไปแล้ว ทางตันแล้ว ขึ้นทางนี้เลย ထူင်ႁဵင်ၼေႃႈ။ ไปเอาแถวในเปิ้นออกมากันกะเนาะ ထူင်ႁဵင်ဢဝ် มีเป็นกิโลเนี่ย เป็น 50 โลกะ ท้องโลงทีนี้นะ <laughs> ผลที่มาเนี่ย ไวๆ เด้ ไวๆ เด้ กำผลมาตั้นเดียวเลยเนอะ นี่นะคะทุกคน เราก็ <coughs> มาเจอเขากองข้าวนะคะ นี่
สองล็อกอะไรกองกันเนี่ยซื้อเนี่ย เฮ็ดอี อีเฮ็ดอีวะ อีเฮ็ดอีอะ
ก็มันไล่อยู่โล สองล็อก หุงข้าวยังแก่เลย ตั้งหนาสายด้วยกันนี่ เหอะ เอาเลย เอาเลย เฮ็ดเต้ บ่ได้ถ่ายมือเฮ็ดเลย
เฮ็ดอันนี้มา
เฮ็ดตี้เลย เหอะ
ฮัลโหล
ค่ะ
กองข้าวยังทันเนี่ย
เอาเลย เอาเลย
กำลังใจก็มีกะ
ไปเลย <laughs> ปีนี้อันข้าวโป้เขาก็ไม่ไรข้าวน้ำไอ้โน่เข้ามา กองหลวงโล เฮ็ดกองหลวงโล
หลวงมันบาดตันๆ เนี่ยแสนเนี่ยนี่
ขะไลสองกองก็เฮ็ดกองน้อยเองเหรอ <laughs> เฮ็ดกองหลวงอะไรกองแกกะ
นี่หลายนี่ว่าตัวเหอะ ให้ซื้อเนี่ย
กว่าจะได้หนึ่งกองก็ไม่ง่ายนะคะทุกคน ก็ ปอเติม ปอเติม ที่โหลเมื่อไหน อ๋อ เอาตังค์ตั้งเดินไงเด้อ นี่
เป็นไทยปานนอนเนี่ย
อันนี้ก็อัน <coughs> หอมผ่อนข้าว
หอมผ่อนข้าวมาเจอละ ขายดีๆ อะเหอะ เจอละ
ทำแบบนี้นะคะ
กองข้าวอันนี้นะ เอามาเบิ่งไทยละ ข้าวบ่งามเท่านี้จะลง
กว่าจะได้เป็นข้าวออกมาให้เรากินทุกวันก็ไม่ง่ายนะ ขั้นตอนมันก็มีหลายขั้นตอนนะคะทุกคน <laughs> อะไร
ไหนอะปูแค่ปูเนี่ย
ไม่ได้เหมือเหอะนู
เอากี่มากี่มากัน
กิมกิ้วไง เงียบเอา มันหยิบมือเรา
พอนะ
พอแล้ววะ อะไรหอมไหมหนุ่ม ถ่ายไหนมึงเนี่ย เอาเลย ก็เป็นลูกสาวเขานะคะทุกคน ก็เป็นสาวอยู่นะคะคนนี้ <laughs> ลูกสาวชาวนานะคะ โอ้ ปูนี่ตกหมดแล้วนี่ กำลังหัดทำนะคะ ยังทำไม่ค่อยเป็นนะคะ
ทำทุกปีไม่เป็น ไม่ค่อยเป็นนะ ทุกปีไม่ดูเป็นนะ
ค่ะทุกคน เดี๋ยวน้องจันทร์นวลจะลองทำดูนะคะ นี่ ทำแบบนี้นะคะ นี่ก็เราก็ถ่ายสำหรับคนที่เขาไม่เคยทำนาเท่านั้นนะคะ เออ หอม เออ เดี๋ยวเขาได้เองอ่ะ เอาแบบนี้นะ ต้องทำใหญ่นิดนึง
แม่ให้ขนมเลยนะ
ดอกอะ
เอาเลย เอาเลย
หอมถอนข้าวเลยดิ หอม เออ เนาะ มันข้านก็นะ หอมถอนข้าวเนี่ย พอแล้วเนาะ เดี๋ยวเราต้องกลับไปทำปูเราอีกนะคะ เพื่อไม่เสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเรากลับไปทำปู ทำปูกินเลยค่ะ เอาเลย ปิดดิ ร้อนมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากลับบ้านไปก่อนนะคะ เราไม่รบกวนเขาแล้วเนาะ เออ เดี๋ยวก็ไม่นี่เดียวเนาะ